ครับสวัสดีนะครับ วันนี้มาแนะนำการดูกล้องวงจรปิดนะครับ ผ่าน Application นะครับที่มีชื่อว่า EZview นะครับ ถ้าเป็น Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ ถ้าไปที่ iOS ก็เป็น App Store นะครับ จะเป็นพวกแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เข้าไปใน Play Store ใน Android นะครับ แล้วเข้าไปพิมพ์คำว่า EZview นะครับ เห็นไหม EZview นะครับ ตัวนี้นะครับ EZview นะครับ เข้าไปนะครับ เราไปกดติดตั้งนะครับ ติดตั้ง อาอาจจะมีการยอมรับนิดนึงนะครับ แตะที่สีเขียว รอการติดตั้งนะครับ เมื่อดาวน์โหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บก็จะทำการติดตั้งนะครับ เห็นมันก็บอกกำลังติดตั้งนะฮะ EZview นะครับ Application ตัวนี้นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็กดไปที่เปิดนะครับ เปิดอ่าก็มีข้อตกลงการใช้บริการและนโยบายความเป็นส่วนตัวนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับ ในวงกลมเล็กๆนะครับวงนี้แตะเข้าไป เพื่อที่จะอนุญาตเขาและกดตกลงนะครับ จะได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นรูปโทรศัพท์ออกมา มีการมีเช็คนะครับ เห็นไหมปุ่มเนี้ยสามจุดเราแตะเลื่อนไปนะครับ Live View เลื่อนไปนะครับ มาดูตัวที่สามนี่นะครับ จะมีกรอบคำว่า get start now นะครับ แตะตรง get start now นะครับ แตะเข้าไป ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ให้เรามาแตะปิดตรงนี้ทีนึงนะครับครั้งแรกเมื่อลง Application เรียบร้อยแล้ว เราต้องมีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ เราจะมากดตรงที่คำว่าลงทะเบียนครั้งแรกเห็นไหมครับด้านล่าง แตะเข้าไปนะครับนะก็มีสองอย่างนะครับ ลงทะเบียนด้วยอีเมล หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับ หมายเลขมือถือนะครับ ถ้าเราสมัครด้วยโทรศัพท์มือถือก็แตะสมัครใช้งานด้วยโทรศัพท์มือถือนะแตะเข้าไป แล้วก็ใส่เลือกภูมิภาคไปนะครับ ภูมิภาคของเราก็คือประเทศไทยนะครับ ก็แตะไปที่คำว่า Thailand Thailand อยู่ด้านบนแล้วนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับอ่ามี Thailand แล้วระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือผมก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือผมไปนะครับ แล้วก็มาแตะตรงที่วงกลมนี้อีกทีนึงนะครับ ถึงจะกดยืนยันได้นะครับเห็นไหมกดคำว่ายืนยันนะฮะยืนยันเข้าไป แล้วไปกรอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมข้อความตรงนี้นะฮะข้อความตรงนี้นะครับ ใส่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกแค่นั้นเองนะครับ อย่างผมนี่เป็น แปดเจ็ดเจ็ดห้าสองเก้า นะครับ แล้วก็ใส่ แปดเจ็ดเจ็ดห้าสองเก้า อ่า แล้วก็กดถัดไปนะครับ เราก็ต้องป้อนรหัสผ่านนะรหัสผ่านเนี่ย ต้องมีตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแล้วก็มีตัวเลขประกอบนะครับ หกถึงยี่สิบ ตัวนะครับ อย่างผมนี่ก็ลองใส่ไปนะครับ ครับใส่รหัสไปก็กรุณาจำไว้ด้วยนะครับ แล้วกดลงทะเบียนครั้งแรกนะครับ กดไปเลยนะครับ ลงทะเบียนครั้งแรกครับ นะเขาก็จะมีประกาศข้อความอะไรก็กดตกลงไปแล้วกันนะครับ กด next นะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะเพิ่มกล้องไปได้แล้วนะครับ